นะนะมาร่วมกันนะตักไข่ปลาพาโชคนะโยมเด้อนะตักไข่ปลาพาโชคกันนะมาฝั่งนี้ก็ได้นะโยมนะฝั่งนี้ก็ได้นะฝั่งนี้ว่างอยู่นะฝั่งนี้ว่างอยู่เยอะเลยนะอ้อมนะหลังกองอำนวยการมาอยู่ด้านหลังนะโยมนะเยอะเลย
ค่ะใช่นะคะตรงนี้ยังว่างนะคะตรงเสาในยังว่างนะคะไม้ก็ว่างกระจาดก็ว่างซื้อบัตรก่อนนะคะซื้อบัตรก่อนเนาะนะคะ ยังไม่ได้เราแยกไปก่อนเลยลูก มังกรของเราได้ทำการแสดงนะคะตรงนี้
คณะศิษย์หลวงพ่อนาแกนะนำโดยโยมอึ๋งที่ ได้นำคณะมังกรมาร่วมโชว์เป็นประจำไม่ว่าจะ มีงานใดๆแต่ตอนนี้พี่หนูนาจะออกอีกแล้วจากออกอีกแล้วนะออกอีกแล้วหมอนกับหมอน หมอนรองคอหมอนมินินะหมอนเอาสีอะไรโยมนะอยากได้สีอะไรแจ้งได้เลยนะจ๊ะ หมอนเอาสีอะไรบอกได้เลย
หม้อหุงข้าว
หมอนเล็กหมอนเล็ก
หม้อหุงข้าวออกอีกแล้วนะคะรางวัลใหญ่ของเราเป็นหม้อหุงข้าวนะคะ หม้อหุงข้าวออกอีกแล้วเนาะ
มาต่อต่อกันเลยติดติดกันเลยนะจ๊ะช่วงนี้นะ เชิญมานะจ๊ะ
หม้อหุงข้าวนะคะออกอีกแล้วหนึ่งใบนะนะคะโหเป็นผู้โชคดีนะคะ แต่ก็ยังอยู่อีกนะคะของพี่แอมเนาะนะคะกระจาดกระจาด
จักรยานเนี่ยอยากอยากแจกอยากแจกโยมนะอยากโยม อยากให้โยมปั่นกลับบ้านเลยนะ มาร่วมกันตักนะเยอะๆนะจ๊ะโยมจ๋ามาร่วมกันตัก รางวัลใหญ่รอท่านอยู่เยอะแยะมากมายเลย
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะร้องเพลงรอ
ตักเลยจ้ะโยมตักเลย
รอพี่สิงโต
ได้
นะคะ
มา
เรามังกรลูกไฟเพลงเก่า
สองใบนะคะสองลูกนะคะ
เพลงนะคะ
เปิดได้เลยโยม
ตักเลยนะคะสองใบนะคะสองใบสองสองลูกนะคะสองใบสองลูก ขอให้โชคดีนะคะขอให้โชคดีทุกท่านเลยรางวัลใหญ่ยังรออีกเยอะมากมายนะคะกับไข่ปลาพาโชคนะคะตรงนี้นะคะ ขอยื่นขอยื่นบัตรนะคะขอขอยื่นบัตรให้เจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ สี่ห้าหนึ่งนะคะไปยื่นให้เดี๋ยวพี่จัดรางวัลให้นะคะ
ขณะนี้นะทาง คณะดนตรีแล้วก็ได้เล่นนะ เปิดวงเรียบร้อยนะโยมนะแต่นะไก่ปลาเรานะยังอยู่เหมือนเดิมนะโยมนะยัง นะ อยู่เยอะแยะนะโยมนะยังอยู่อีกเยอะนะโยมนะรางวัลใหญ่เราอยู่อีกเยอะไข่ปลาเราก็มีนะอีกเยอะเช่นกันนะก็ได้มาร่วมกันนะโยมนะมาร่วมกันร่วมบุญกัน นะมาร่วมบุญกันเสี่ยงโชคกันไข่ปลาพาโชคกันนะโยมนะ
ตักขึ้นมาแล้ววางเลยใส่กระจาดไปนะคะใส่กระจาดไว้นะคะตักขึ้นมาแล้ว
ถ้ามา
ใส่กระจาดไว้นะคะ
อ้าวออกอีกแล้วจ้าโยมพี่จ๋านะออกอีกแล้วนะจ๊ะหม้อหุงข้าวไฟฟ้า หม้อหุงข้าวไฟฟ้าออกอีกแล้วจ้ะนะรางวัลใหญ่มาอีกแล้วนะจ๊ะนะเรียก นะพ่อ
เปิดตรงนี้เลยก็ได้จ้ะเปิดตรงนี้เลยนะคะ ถือแต่เบอร์ไปนะคะถือเบอร์รางวัลไปนะคะ
อ่า เด็กนักเรียนเราเนี่ยมาร่วมจับ
เปิดเปิดเปิดเบอร์เปิดเบอร์ที่โต๊ะเลยนะคะแล้วก็เอาตลับไว้นะคะถือแต่เบอร์รางวัลไปนะคะ ถือแต่เบอร์เบอร์รางวัลไปแต่ถ้าเยอะก็ใส่กระจาดไปเลยนะคะ ขอบคุณนะคะกับที่ร่วมทำบุญนะคะขอให้โชคดีนะคะเจอรางวัลใหญ่นะคะกลับบ้านกันไปทุกท่านด้วยนะคะอีกเยอะมากมายนะคะกับของรางวัลของเรานั่นเองเนาะนะคะ ห้าร้อยห้าลูกนะคะ
ออกอีกแล้วจ้ะโยมพี่จ๋าออกอีกแล้วจ้ะนะพัดลมนะพัดลมจ้ะ นะ
พัดลมนะคะพัดลม
สีม่วงออกม่วงออกนะโยมพี่จัดให้หน่อยจ้ะ
พัดลมนะคะโอ้พัดลมออกอีกแล้วนะคะพัดลมของเรา
นะ อ่า โอ้โหมือฉมังมากเลยนะ
พัดลมได้ออกอีกแล้วนะคะ
นะมือหมานมากเลยนะจ๊ะไม่รู้มือนะช่างทองหรือเปล่าเนี่ย
ใส่กระดาษนะคะ
นะตัก นะได้รางวัลใหญ่กันเยอะแยะกันมากมายติดติดกันเลย
พัดลมพัดลมออกอีกแล้วพัดลมนะคะโอ้ นายพี่น้องท่านใดนะเป็นผู้โชคดีเนาะ
ใครเนาะผู้โชคดีเนี่ยพัดลมพัดลมอ๋อ
ผู้โชคดีท่านต่อไปจะเป็นใครนะ
อ๋อไอ้หนูไอ้หนูตัวน้อยลูกอ่ะรับพัดลมไปเลยลูกโอ้โหผู้โชคดีนะตัวเล็กๆแต่มือไม่เล็กนะมือหมานนะ
ด้านหน้านะคะด้านหน้ายังว่างนะคะด้านหน้า
นะตัวเล็กมือไม่ธรรมดานะ
พี่สามเณรนะคะนั่งอยู่นะคะคอยคอยเปิดรางวัลให้นะคะ ซื้อบัตรนะคะซื้อบัตรนะคะจะได้ ซุ้มใจสีขาวสองด้านด้วยกันนะคะ
นะเชิญชวนนะจ๊ะเชิญชวนเลยนะโยมนะมาร่วมกันร่วมกันตักไข่ปลาร่วมกันตักไข่ปลาท่านใดยังไม่ลอยกระทง
เรามาลุ้นรางวัลกันต่อนะคะไข่ปลาพาโชคในค่ำคืนนี้นะคะ ซื้อบัตรก่อนนะคะซื้อบัตรแล้วเดินมานะคะเจ้าหน้าที่ยื่นบัตรยื่นตั๋วให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ กระจาด
ซื้อบัตรแล้วนะโยมนะซื้อบัตรแล้วก็มายื่นมายื่นให้เจ้าหน้าที่แล้วก็ตักได้เลยนะจ๊ะโยมพี่โยมแม่จ๋า
ยื่นไปด้านหน้าเลยลูก
เชิญมาเชิญมาเลยจ้ะ เนี่ยมาใกล้ๆมือพระ
รับต่อส่งไปลูกรับต่อส่งไปเลย
มาใกล้ๆพระก็ได้นะจ๊ะเนี่ยตรงนี้โล่งนะ โล่งดีนะโยมมาตักได้เลย
ค่ะซื้อบัตรแล้วนะคะเดินเข้ามานะคะยื่นบัตรให้เจ้าหน้าที่สามเณรน้อยของเราได้ รับบัตรก่อนนะคะก่อนที่จะรับไม้ตักของรางวัลรางวัลเนาะเนาะ
ช่วงนี้นะครับผมนะก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันจองบัตรจองคิวกันได้
ให้พี่สามเณรเลยลูก บัตรนะคะลูกมาตอนนี้ก็ได้
นะครับผมสำหรับรางวัลย้อนยุคนะครับผมหรือจะเป็น
รวมกันหรือเปล่าลูกเดี๋ยวรวมกันไหม จะได้พี่จะให้พี่
ช่วงนี้นะคะขออนุญาตนะคะ
สามเณร ให้พี่สามเณรเร็ว
ขอเรียนเชิญผู้บริหารนะคะ
เอาบัตรให้พี่สามเณรก่อน
ผู้บริหารนะคะ ขึ้นมาบนเวทีนะคะเพื่อมาเปิดงานนะคะ
เอาตักเลยลูกตักตักกี่ใบเมื่อกี้นี้กี่ใบลูกกี่ใบสองใบใช่ไหม
ท่านบริหาร จำซื้อผู้กับอะไรมาเนี่ย
ตักกระจาดไว้ให้พี่สามเณรเปิดลุ้นเปิดลุ้นรางวัลให้หนูเร็ว เอาจักรยานกลับบ้านป่ะ ใบเดียวหนึ่งหนึ่งลูกนะคะลูก
ระหว่างดูมังกรนะโยมนะก็เชิญชวนกันมานะเชิญชวนกันเข้ามา ร่วม ร่วมบุญกันร่วมบุญกันนะตักไข่ปลาเชียร์ไข่ปลาพาโชคกันนะจ๊ะตอนนี้นะโยมนะรางวัลใหญ่ก็ออกเรื่อยๆนะจ๊ะออกเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นพัดลมเป็นหม้อหุงข้าวนะนะเป็นนะหรือจะเป็นนะหมอนเล็กหมอนใหญ่เนี่ยก็ออกเรื่อยๆก็เชิญชวนกันเข้ามานะญาติโยมนะบัตรยี่สิบบาทเท่านั้น
เดี๋ยวไปยื่นให้
นะ
สามเณรจับของรางวัลให้ได้นะคะลูกเดี๋ยวขอจับให้นะคะ
บัตรยี่สิบบาทนะจ๊ะโยมจ๋ายี่สิบบาทตักได้หนึ่งใบนะหนึ่งลูกนะเชิญเข้ามากัน
นะครับผมนะสำหรับท่านใดที่อยากจะ ร่วมทำบุญนะครับกับ
นะโยมพี่ป้านะอาทุกคนทุกท่านนะก็
วัดจันทึกนะครับผมเหมารำวง
มาร่วมกันนะมีกันได้กันได้นะโยมเด้อนะมาร่วมบุญกับทางวัดดินแดงกันได้นะไม่สูญเปล่าแน่นอน
นะฮะร่วมสมัยกับพวกเราทีมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รำวงย้อนยุค
นะ
สายหมอนะหรือวาไรตี้นะครับผมนะฮะขอกันมาได้นะครับผม
มีรางวัลให้นะติดไม้ติดมือกลับบ้านไปไม่ว่าจะเป็นมาม่าปลากระป๋องผงซักฟอกน้ำอัดลมต่างๆนานาเยอะแยะ
ค่ำคืนนี้ก็เพลงไหนที่ท่านขอมาแล้วก็เราจัดให้ได้ก็จัดให้ตามคำขอ
นะ มากมายเลยที่จะให้โยม
นะครับผมตามบัตรเหมาที่ท่านขอมาอย่างแน่นอน
ได้ นำไปกินไปใช้
ถือเบอร์รางวัลนะคะ
นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับท่านคณะกรรมการวัดนะครับขอบคุณพี่น้อง
ไปยื่นให้ หลวงพี่นะคะหรือสามเณรของเราจะจัดรางวัลให้
ทุกทุกท่านนะครับผมขอบคุณ
ให้ไปก่อนนะคะ
ท่านเจ้าอาวาสวัดจันทึกนะครับขอบคุณ
หนึ่งใบนะคะหนึ่งใบต่อหนึ่งลูกเนาะ
ทางผู้จัดงานในค่ำคืนนี้เป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจครับที่ดูแล
นะคะหนึ่งบัตรนะคะยี่สิบบาทนะคะ หนึ่งใบได้ป่ะหนึ่งใบเนาะ หนึ่งลูกนะคะ
รักษาความปลอดภัยและก็การจราจร นะครับในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับผม สำหรับนะครับผมนะฮะก็จะมี
ยี่สิบบาทบอกว่ายี่สิบบาทก็
กิจกรรมต่างๆนะครับผมให้ท่านได้ร่วมกันทำบุญนะครับไม่ว่าจะเป็น
ไป กับหลวงพี่เลยนะคะให้ ห้าใบนะคะเดี๋ยวแจกตรงนี้เลยก็ได้นะคะแจกตรงนี้เลยเนาะ
ตักไข่นะครับ นะฮะลุ้นรางวัลนะครับว่าท่านจะได้รางวัล
แต่ต้อง แจก
ในค่ำคืนนี้นะครับผมรางวัลใหญ่ในค่ำคืนนี้
แจกได้นะคะรอใส่กระดาษไว้เนาะใส่กระดาษไว้นะคะ
ก็ช่วยกันนะครับผมสนับสนุนนะครับ แล้วก็มีทำบุญสะเดาะเคราะห์นะครับผม อยู่ทางด้านหลังด้วยใช่ไหมครับนะฮะแล้วก็ท่านใดที่ ยังไม่ลอยกระทงนะครับเราก็มีกระทงด้วยนะครับนะฮะเงิน
สีประจำ
ทั้งหมดเราจะนำเข้าวัดนะครับผมนะเพื่อ บำรุง วัดกันต่อไปนะครับ
คุณนะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะได้ของรางวัลใหญ่กลับบ้านกันไปนะคะออกไปด้วยหลายรางวัลกันแล้ว จักรยานก็สามคันหม้อหุงข้าวก็สามใบพัดลมอีกสองตัวหมอนก็ไปหลายใบเหมือนเช่นกันนะคะ ยังเหลืออีกมากมายนะคะ ตรงนี้กับของรางวัลใหญ่นะคะ ซื้อบัตรก่อนนะคะ ซื้อบัตรก่อนเนาะนะคะ
ออกออกอีกแล้วจ้ะพี่หนูนาจ๋าออกอีกแล้วจ้านะ นะออกอีกแล้วนะจ๊ะออกเรื่อยๆเลยนะจ๊ะตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นนะผงซักฟอกนะหรือว่าจะเป็นน้ำอัดลมต่างๆนานาออกเรื่อยๆนะ
กี่ใบคะ
หรือว่าจะเป็นรองเท้านะรองเท้าแอดด้านะรองเท้าแอดด้านี่ได้ได้จัดกันมาชุดใหญ่เลยนะมาแจกญาติโยมนะที่มาร่วมกันนะตักไข่ปลาพระโชควันดีนะเชิญชวนเลยนะจ๊ะนะของรางวัลเยอะๆนะโยมนะนะรางวัลนะรางวัลเล็กรางวัลใหญ่นะสลับกันไปนะโยมนะมีแต่นะได้ติดไม้ติดมือกันไปแน่นอนนะเชิญชวนกันมาเลยนะจ๊ะบัตรยี่สิบบาทเท่านั้นจ้ะ นะยี่สิบบาทนะโยมพ่อโยมแม่พี่ป้าน้าอาจ๋านะจับมือลูกนะประสานมือแฟนนะเดินนะควงแขนกันเข้ามาร่วมกันนะตักไข่ปลาวัดจันทึกนะโยมนะ
ได้กี่บัตรคะ อ๋อห้าใบนะคะ
นะ
ได้
ไม่แพงจ้ะ
ได้ลูกไหมคะ
รอสักครู่นะคะ
นะยี่สิบบาทเท่านั้นนะยี่สิบบาทเท่านั้นโยมนะโยมได้อะไรนะ
อ่านะคะบัตรห้าใบนะคะห้าลูกนะคะต่อหนึ่งบาทต่อยี่
รำวงสองร้อย
ยี่สิบบาทต่อหนึ่งลูกนะคะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวให้ท่านผู้กำกับ
ซื้อบัตรแล้วเดินเข้ามานะคะยื่นบัตรให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะขอความกรุณานิดนึงเนาะนะคะ ซื้อเลยค่ะและเจ้าหน้าที่นะคะก่อนที่จะ รับไม้ตัก ไข่นะคะไปลุ้นเปิดลุ้นรางวัลนะคะ เจ้าหน้าที่ฉีกบัตรด้วยนะคะฉีกบัตรด้วยนะคะ
ช่วงนี้ก็ช่วงตื่นตาตื่นใจกันเลยทีเดียวนะสำหรับ คณะมังกรหลวงพ่อหลังแก กำลัง
ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณด้วยค่ะที่ร่วมทำบุญไข่ปลาพันโชคของเราในค่ำคืนนี้นะคะซื้อบัตรนะคะซื้อบัตรก่อนนะคะยี่สิบบาทนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนางรำด้วยค่ะ
ใช่ค่ะพี่ใช่ค่ะเบอร์เดียว
ช่วงนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะ พันตำรวจเอกธีรพงศ์ระเบียบโอนะคะ ผู้งานด้านบนเวทีด้วยนะคะ
เบอร์รางวัลใส่กระจาดไปเลยนะคะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้กำกับด้วย
ถ้าหลายลูกนะคะหลายใบก็เดี๋ยวเอาเบอร์ใส่กระจาดไปเลยนะคะ หนึ่งบัตรหนึ่งไข่นะคะหนึ่งบัตรหนึ่งไข่นะคะขอบคุณนะคะที่ร่วมทำบุญค่ะนะคะ
เชิญกันมานะโยมนะเชิญกันมาชักชวนกันเข้ามา
ของรางวัลเรายังเหลืออีกเยอะรางวัลใหญ่ๆอีกมากมายรอพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมทำบุญตักไข่ปลาพาโชคไข่ปลามหากุศลนะคะกันในค่ำคืนนี้กับประเพณีลอยกระทงของเราทางวัดจันทึกนะคะอ้าว
มาร่วมกัน
รางวัลใหญ่ของเราได้ออกไปนะคะไปเรื่อยๆแล้วก็จะออกตามไปอีกใครนะจะเป็นเป็นผู้โชคดีเนาะนะคะค่ะ รางวัลของเรายังอยู่อีกเยอะนะคะจักรยานยังไปไม่หมดนะยังอยู่แล้วก็จะไปให้หมดด้วยนะรวมไปถึงพัดลมหม้อหุงข้าวนะคะโอ้โห อาป้าออกอีกแล
เอาออกอีกแล้วจะออกอีกแล้วนะโยมพี่จ๋า
้ว ออกอีกแล้วนะโอ้
นะออกอีกแล้วพัดลมนะหน้าสิบแปดนิ้วนะสิบ
โหใหญ่มากใหญ่มาก
สิบแปดนิ้วตัวใหญ่นะนำไปพัดกันถึงห้องนะจ๊ะหน้าหนาวนี้นะคู่สามเท่านะโยมนะนะ
โอ้โห หนึ่งบัตรก็
ออกอีกแล้ว
ผู้โชคดีได้นะคะหลวงพี่แอม ออกอีกแล้วนะคะพัดลมหนึ่งตัวนะคะ
นะก็เป็นตัวใหญ่
ขอให้ผู้โชคดี คนต่อไปนะคะหนึ่งบาทก็ลุ้นได้นะคะยี่สิบบาท
ตัวขนาดนี้
ถ้าเป็นห้าเนาะ ขอกระดาษด้วยนะคะขอตะกร้าด้วย
ขณะนี้คณะมังกรนะได้จุดพลุนะจุดพลุไม่เกรงใจสารวัตรเลยนะ
อ่ะแล้วเปิดได้เปิดได้
ไม่เกรงใจตำรวจเลยนะระยะเผาขนเลยแล้วเนี่ยนะนะแต่กันเล่นนะโยมเต็กนะ ตอนนี้นะก็กำลังจะเข้าพิธีเปิดนะงานลอยกระทงนะประจำปีพุทธศักราช
วัน
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะของวัดจันทึกนะที่นะได้มีคณะรำวง นางรำต่างๆที่ได้มาขึ้นจัดแสดงให้ญาติโยมพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาท่านใด อยากจะขึ้นรำอีกสักครู่เดียวนะจ๊ะอีกสักครู่เดียวท่านนั้นก็จะได้เปิดให้พวกเรา
ถือรางวัลไปด้านหน้าเลยนะคะด้านหน้าถือรางวัลนะเบอร์รางวัลนะคะไปด้านหน้านะคะ
เปิดรอบ ให้ทุกท่านได้ขึ้นกอง
ไปด้านหน้าเลยลูก
ขึ้นกองบัตรขึ้น
ขอบคุณนะคะขอให้โชคดีทุกท่านด้วยของรางวัลใหญ่ยังรออีกเยอะนะคะมาสักครู่ก็ออกไปอีกแล้วเป็นพัดลมราสิบแปดนิ้วนะคะ
ขึ้นรอบเข้ารอบกัน
หนึ่งลูก นะสีชมพูนะคะ นะคะเบอร์สองเดี๋ยวถือไปทางด้านหน้านะคะเดี๋ยวรอรอสักครู่หนึ่งนะคะ มาแล้วมาท่านใดที่อยากจะมาร่วมตักไข่ลุ้นรางวัลเดินเข้ามาเลยค่ะมายื่นบัตรให้สาวนานะคะหนึ่งใบหนึ่งลูกนะคะตักได้เลยค่ะตักได้เลยค่ะตักขึ้นมาลุ้นได้เลยนะคะหนึ่งบัตรก็มีสิทธิ์ได้รางวัลใหญ่กลับบ้านเนาะนะคะ
ครับขอเสียงปรบมือกับท่านผู้กำกับอีกสักหนึ่งรอบครับ
ช่วงนี้ขอเชิญ
ได้ค่ะเดี๋ยวได้เลยค่ะ ขอให้โชคดีนะคะเป็นของทุกท่านที่มาร่วมทำบุญนะคะในค่ำคืนนี้หนึ่งไข่หนึ่งหนึ่งบัตรต่อหนึ่งไข่หนึ่งหนึ่งใบนะคะหนึ่งลูกเนาะนะคะ
เชิญนะคะ
ตักขึ้นมาเลยค่ะลุ้นเปิดเรื่อยๆนะคะ
นะคะเชิญทุกคนเลย
ถือบัตรถือแต่ซองรางวัลไปนะคะถ้าน้อยๆเนาะนะคะเอาตักขึ้นไว้
เทลงอยู่ไหนเนาะ
เดี๋ยวเขาน่าจะเก็บ
นะหนึ่งบาทต่อหนึ่งไข่นะเท่านั้นนะจ๊ะเดินจ๋ายี่สิบบาทนะโยมนะยี่สิบบาทหนึ่งไข่นะหนึ่งร้อยบาทก็ตักไปห้าลูกเลยนะโยมนะนะตักดีๆนะโยมนะนะเล็งดีๆตักดีๆนะจ๊ะ
เลยค่ะพี่เปิดเลยพี่ พี่พี่ พี่เปิดเอาตลับไว้นี่เลยก็ได้ค่ะ
นะ รางวัลใหญ่อาจจะอยู่ข้างๆนะอยู่ข้างๆนะ
เปิดเอาเบอร์ไป เอาเบอร์รางวัลไปอย่างเดียวนะคะเอาตลับไว้ให้หนูนะ
นะวันนี้นะทางคณะกรรมการวัดคุยกันแล้วว่าไม่มีอั้นนะโยมนะไม่มีย้อมแมวแน่นอนนะรางวัลใหญ่เทออกไปเต็มที่เลยนะ
กระจาด เอาใส่กระจาดได้นะคะ
นะเทออกไปหมดแล้วนะโยมนะใครตักได้ตักดี
ขอให้โชคดีนะคะ
นะตักได้ตักดีใครมันมา
ช่วงนี้นะครับ
ขอให้โชค
ก็
ผมเรียนเชิญสำหรับผู้หลัก
ดีนะคะ
ตักกันไป
ผู้ใหญ่ขึ้นมาเปิด
ขอให้โชค
นะโยมนะ
ฟองครับ
ดีนะได้จักรยานหรือพัดลมนะ
ให้เหมาะกับวันนี้ครับผมขออนุญาตจัดผลงานเพลงในจังหวะรำวงลอยกระทงหนึ่งผลงานเพลงครับผมในจังหวะรำวงครับ
เอาใส่กระจาดไปก็ได้นะคะพี่ถ้าหลายใบนะคะ
รอบแรกมาแล้วรอบแรกนะใครอยากขึ้นไปตักมาลำกับพวกกับ มาเชิญได้เลยนะจ๊ะรอบแรก ปฐมฤกษ์ปฐมฤกษ์นะปฐมบทนะ รำวงของเรา
ขอบคุณนะคะหนึ่งใบขอให้โชคดีนะคะ
รวมกันแล้วรวมกันแล้วก็มาเหมาบัตรเด้ออย่างนี้มาเหมาบัตรไข่ปลา นะจ๊ะนะเชิญกันมาเชิญกันมาจ้า หนึ่งร้อยบาทห้าใบนะหนึ่งร้อยบาทห้าใบเชิญมาตักไข่ปลา
ไว้ได้